ดินทรายขับรถยากแล้วทุกคน สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้า ออกมาหารถฝรั่ง ก่อนจะไปประชุมเนาะ ท้องฟ้าตะวัน กำลังขึ้น วันนี้ท้องฟ้าสลัวสลัว นี่คือฝั่งของเรา ที่จะไปรถกันทุกคน แดนนี้ข้าเคยไถทำ สองมือข้าเคยว่าดำเคยทำปีที่แล้วปีนี้ไม่ได้ทำแล้วนะฝั่งนี้นะ ต่อไปนี้ก็จะทำแต่ฝั่งของเราเหลือประมาณยี่สิบไร่ปีนี้ปีที่แล้วทำสี่สิบกว่าไร่ ปีนี้ก็เหลืออยู่ยี่สิบกว่าไร่นิดๆนะทุกคน ดีแล้วจ้า แล้วเราเปิดลวดน้ำออก เส้นเดียวพอครับเอาแค่ข้าม รอดได้ บรรยากาศยามเช้าเย็นๆนะไม่ร้อนเท่าไหร่ กองขี้บัว ใส่ถุงมาวางไว้ยังไม่ได้เทเลย <laughs> มะละกอเรา ถ้าทางจะไม่รอด อืมมะเขือเป็นดอกแล้วด้วยนี่ เป็นดอกแล้วจ้า อืม นี่แหละตัวพา นี่นั่น พาเพี้ยพาเพี้ย เป็นดอกอีกแล้วจ้า เนี่ยหนอน มันชอบมา จับใบห่อ แล้วก็ทำลายใบนะทุกคน ต้องหมั่นสังเกต แค่เยอะลืมมาถุงมาอีกแล้วทุกคน ลืมถุงอีกแล้ว มาถึงแล้วก็นึกได้ทุกทีเลย เหลือน้อยกิ่งแล้วมันก็ ดอกเหลือน้อย แต่ก็ยังพอได้กินอยู่เสียดายไม่มีถุงเนาะ มะเขือ บ้านเรียบร้อย บรรยากาศดีๆได้ตอนเช้า แต่สายๆมาน่าจะร้อนเขาบอกว่าฝนจะตกวันนี้ไม่รู้จะมีมาถึงเราไหมด้วย <laughs> เฉียดไปเฉียดมาอยู่ เฉียดไปเฉียดมาอยู่ไหนมีแมงบ่ แมงชอบแอบอยู่ตามยอด บ้านไม่ได้หลดเลยทุกคนวันนี้ก็เลยมาหลดตอนเช้า น้ำในบ่อเราบ่อเก่าที่เราขุดเอาไว้ลึกสามเมตร นี่ก็เราก็ยังใช้ แกลลอนตักรถอยู่ยังไม่มี ปั๊มยังไม่มี ตัวดูดน้ำขึ้นนะทุกคน เรายังหิ้วมืออยู่เด้อ นี่ดูฝรั่ง กิ่งนี่ดูโอ้โห กี่ลูกเนี่ย กี่ลูกเนี่ย เออน่าจะเก็บได้แล้วด้วยนี่ก็ เก็บได้แล้วด้วยนี่ นี้ ถุงขาดทุกคน ถุงขาดเลยโดนกวนผิวไม่สวย แต่ลูกนี้โอเค สุยหมีจะหมดแล้วหมดรุ่นแล้วแหละรุ่นนี้ก็หมดแล้ว น่าจะแก่หมดแล้วแหละรุ่นเดียวกันเก็บหมดแล้ว เพราะว่ามันห่อรุ่นเดียวกันหมดเลยเดี๋ยวให้เขาติดใหม่ จะได้มาห่อใหม่นะทุกคนนะ สุยหมีต้น ต้นนี้ ตอนนั้นลูกใหญ่อยู่ต้นนู้น หมดแล้วต้นนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดียามเช้า